ค่หนึ่งใบแดงก็ฟ้องคดีได้แล้วทำยังไงมาดูคลิปนี้กัน ปกติเวลาเรามีปัญหาและต้องฟ้องคดีเราจะเสียค่าใช้จ่ายเยอะมาก โดยเฉพาะค่าทนายเพราะว่าทนายบางคนก็คิดค่าทนายไม่เบาเลย แต่ถ้าเป็นคดีผู้บริโภคเราให้สภาผู้บริโภคช่วยฟ้องคดีให้ได้ และที่สำคัญคือไม่มีค่าใช้จ่าย ทีมทนายของสภาก็ประสบการณ์แน่นและช่วยผู้บริโภคฟ้องคดีจนชนะมากมาย ไม่ว่าจะเป็นคดีกับธนาคารบัตรเครดิตหมู่บ้านจัดสรรรถยนต์หรือคดีผู้บริโภคอื่นๆอีกมากมาย และไม่ใช่ว่าพอเรามีทนายฟรีพอเราชนะคดีเราจะไม่ได้อะไรเลยนะ ก็คือถ้าชนะคดีแล้วศาลสั่งให้ชดใช้ค่าเสียหายให้พวกเราในฐานะผู้บริโภค เราก็ได้ค่าเสียหายนั้นมาเต็มๆไม่โดนทนายหักหัวคิว อะไรมันจะดีขนาดนั้นค่าทนายก็ฟรีชนะก็ได้ค่าเสียหายเต็มๆอีก แต่เป็นแบบนี้จริงๆ และนี่คือสิ่งที่สภาผู้บริโภคมอบให้เราได้ ส่วนสภาผู้บริโภคก็มีลุ้นได้ค่าเสียหายในส่วนของสภาเอง โดยศาลอาจพิพากษาให้คู่กรณีจ่ายค่าป่วยการให้สภาเป็นจำนวน 25-50% ของค่าเสียหายที่ผู้บริโภคได้รับ หมายความว่าถ้าผู้บริโภคได้รับค่าเสียหาย 1 ล้าน สภาก็อาจจะได้ 250,000 ถึง 500,000 บาท แยกต่างหากจากค่าเสียหายที่ผู้บริโภคได้รับ ใครเป็นผู้ประกอบการและคิดจะบิดผู้บริโภคคิดใหม่นะครับ เพราะว่าช่องทางการเรียกร้องของผู้บริโภคช่องทางนี้มันทรงพลังจริงๆ นอกจากนี้สภาผู้บริโภคยังมีเกราะกายสิทธิ์ที่กฎหมายมอบให้ คือสามารถเตือนภัยผู้บริโภคได้โดยเปิดชื่อผู้ประกอบการตรงๆ โดยไม่ต้องกลัวโดนฟ้อง การที่เราไปให้สภาช่วยฟ้องคดีเราก็เลยจะได้ประโยชน์อีกต่อหนึ่ง คือได้สภามาช่วยเตือนภัยให้เพื่อนๆผู้บริโภคคนอื่นๆ ระวังผู้ประกอบการคนนี้ด้วย และการที่สภาผู้บริโภคระบุชื่อแบบเปิดหน้าตรงๆได้แบบนี้ ก็จะทำให้ผู้บริโภคคนอื่นๆ ที่เดือดร้อนในเรื่องเดียวกันเข้ามาร่วมฟ้องกันเป็นคดีกลุ่มทำให้พลังในการฟ้องและเรียกร้องเพิ่มมากขึ้น เพื่อนๆคนไหนเจอปัญหาผู้บริโภคหรืออยากฟ้องคดีผู้บริโภคก็ติดต่อสภาผู้บริโภคเข้ามาได้เลย สายด่วน 1502 พร้อมให้บริการสุดๆ ฟ้องฟรีไม่โดนหักหัวคิว ส่วนหนึ่งใบแดงที่ผมบอกไปตอนต้นคลิป ไม่ต้องใช้ฟ้องคดี เก็บไว้ไปกินข้าวมันไก่เพราะว่าข้าวมันไก่ที่ศาลแพ่งกรุงเทพใต้ก็อร่อยอยู่ มีปัญหาเรื่องผู้บริโภคอย่าลืมนึกถึงสภาผู้บริโภคครับ